ไปเลย
<laughs> วันนี้เราไปถ่ายแบบกับแม่ลี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
จะไปก็คือเปลือยร่างนะทุกคนวันวันเสาร์อาทิตย์คือทำงานหนักมากนะทุกคน ตอนนี้เรากำลังจะเปลือยร่างไปถ่ายแบบที่สามนะทุกคนนั่นก็คือที่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะทุกคนถ่ายที่ เอ่อผาน้ำย้อยนะทุกคนค่ะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะที่ไม่เคยไปเลยก็คือเคยเออเคยไปครั้งหนึ่งนะคะ ตอนที่อยู่ประมาณป สามมั้งทุกคนไปเที่ยวกับโรงเรียนอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ไม่ได้ไปอีกเลย ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะทุกคนตอนนี้มารับเออ มารับแม่แม่เขาอยู่นะคะ ทุกคนกำลังมาค่ะนี่เดี๋ยวเรา เป็นยังไงวันนี้ค่ะทุกคนคือไม่สามารถใส่แบบสายตาหรืออะไรได้เลยเพราะว่าวันนี้ต้องถอดคอนแทคปุ๊บแล้วก็ออกไปปุ๊บแล้วก็อย่าง
ลืมไอ้บ้าดับรถ
<laughs> นี่นี่แล้วเราก็จะไปแล้วทุกคนค่ะ ปึ๊บ
ฮัลโหลจ้า
เนียนค่ะ มันเป็นคิดตันเหรอ ค่ะค่ะ อ๋อต้องไปเสียคิดตันนี่สิ
ถ่ายรูปเนาะ
โอเคทุกคนพักแล้ว น้องสาวของเราอเมซอน คนค่ะ เป็นตังที่น่ารักมากค่ะ เดี๋ยวเราต้องดูกัน
แต่เพื่อนอะไรยี่สิบ
ยาวค่ะ ไอ้
เกลียดกูอ้วน
<laughs> สู้ๆ
นี่เลยค่ะ เดี๋ยวพ่อระวังระวังข้างๆนะ
เจ้าขึ้นไปนี่เลยนี่จอดมองนี่นี่จอดมองนี่เลยบิดขึ้นเลย
นี่
แล้วมันจะมีอันเออว่าถึงหรอกไกลอยู่เออ
เอ้ย อึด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  เราจะแต่งหน้ากันแล้วค่ะ อืมเก๋ อันนี้หน้าสด หน้าแห้งมาก ต่อมาค่ะแปรงเล็บ
อ่าอ่าอ่ะ
หวานไหมคะ
ไปแล้วน่ะเขามีผู้ชายมีกว่าทางคน
ทำผมแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกัน
เดี๋ยวแต่ไปหัวกับทายเลย ต้องถ่ายราศีก่อนนะคะนั้น ครับตามตัวไปเลย
ครั้งแรกที่หนูมาถ่ายสตูพี่กุ้งน่ะเอาปอปื้มมาถ่ายก่อนพี่บิ๊กถ่าย
เคยเห็นได้เจ้าก็เห็นภาพผมอยู่เนาะเลยเนาะ แม่นบ่เคยเห็นภาพผมอยู่เนาะ
เคยเห็นอยู่ แต่ก็ไม่รู้
อยู่ปั๊มน้ำมันค่ะพี่บิ๊กนี่ตรงนั้นกับพี่บิ๊กเบอร์พี่บิ๊กแปดแปดสามแปดห้าไหมคะ แมนนิ้วทางกันเนี่ยละค่ะ
อยู่หน้าเลย
เออมันอยู่ เจ้าของกับที่ เจ้าของกับที่จรวดเนาะ โอเคค่ะ
เอากระเมนบ่ตัดลูกไม้ฝรั่งเศส
ไว้ทาได้
ก็จะต้องไปถ่ายแบบแล้ว นะ ขอบคุณค่ะ ชีวิต รู้ค่ะ
มันดึงว่าขืนถอดออกซะ ถอดย่างซะ
ลม ชีวิต
จับเอาสบายน้ำแน่ ตะอุญยูอัญญา
ชุดแรกผ่านไปแล้วค่ะ เรากำลังจะเปลี่ยนชุด นี่ดูพื้นหลังของเราเออเราจอดรถไกลมากนะคะ เพราะว่าอ่าที่ทางวัดนะ <laughs> ชีวิตเนาะชีวิต
อำเภอกับจังหวัด
อ่าเสร็จแล้ว ฉันคงต้องไป
ว่าสิพากันไปกินอันอันฐานน้องเนาะ <laughs> ในที่สุดก็ไม่ได้กินสมแน่ต้องได้กินด้วยกัน
คิดอย่างนี้ว่าส้มตำ
เออว่าจะกินส้มตำไก่ย่างเด้อตอนเที่ยงเที่ยงน่ะ
อืม
ใน
ตอนนี้ไม่ได้อะไรค่ะ
สรุปก็ก็ไม่ได้กินเลย เพราะว่าต้องดูแลน้อง
กะเพรา กะเพราทะเลตั้งแต่เก้าโมงเช้า
เออ ใช่คาบเดียวจบ
ทุกคน เราถึงแล้วจ้าหลังจากที่นั่งมาประมาณสองชั่วโมงอ่ะ say hi หน่อยค่ะพี่ทำหลอดเป็นยังไงบ้างคะหิวหมดแล้วค่ะ นั่งรถนานมาก พี่บิ๊ก say hi หน่อย ทำหลอดค่ะหลอดอุ้ยอย่าอย่าออกไปนะทำออกไป โอ๊ยจะให้ถ่ายชุดนี้ให้
ตัวไหนอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึง ชุดพี่ลิสเรากำลังจะไปกินข้าวกันค่ะรู้จักหัวและผมมาค่ะใส่อะ
เต้เพิ่งรับตากระดูกเมื่อกี้เต้กินเต้อีกอย่างนี้ รถรถมามาไม่ใช่ละหลับ
เรามารับจ็อบเป็นสาวเชียร์เบียร์ค่ะวันนี้
เราละวะ ไอ้นี่ไม่ถือ ขายก็เปิดเลยทำได้ ไม่ไม่เปิดร้านรถไฟ
ข้าวต้นนาข้าวต้นข้าวต้น วันนี้ถ่ายแบบกันนะคะ
ข้างบนมันเราเติมได้แต่วันมันเติมไม่ได้ไงตาก็จะเหลี่ยม
โอเคทุกคนอย่าลืมดูหลอด One Day with Milk นะคะ เดี๋ยวเราสั่งอาหารไปเรียบร้อย
ต้นเห็นไม่ค่อยแซ่บนะแต่ต้องลองดู ต้องต้องลองกูเขาไปนี่แบบเขาเจ้าแบบ ทางเขาแบบ ริมอะไรนะริม แบบ
กินข้าวก็อร่อยตอนนี้ ข้าวเปล่าก็อร่อยค่ะ
กินข้าวกับน้ำปลา
นางภาคเนาะนางภาค ให้มันหวาน
กินก่อนค่ะ บ๊ายบาย
เอ้า Kwangtung ทำไมผมเสีย
ผมเสีย ไม่นะ ไม่ใช่ผมกูเสีย นี่คือผมหนู นี่คือผมหนู
หมายถึงผมหนูเสีย
อ๋อ ก็ไม่บอก
โอเคทำไม
ตั้งนาน